อ่ะ
เชิญเลยนะคะ
อ่ามาอ่ามาพี่แพนงานฉลองมงคลสมรสที่มันจะเกิดขึ้นก่อนหน้านี้หลายๆคนแบบคิดว่าฉลองไปแล้ว
<chuckles> ค่ะ ยังค่ะ อันนั้น <chuckles> วันที่ สิบ มิถุนายนจริงๆก็เป็น เป็น เอ่อ แบบสวมแหวนอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นญาติญาติ
อืม อืม
จะบอกว่าภายในก็เกรงใจ แต่ก็แต่จริงๆตั้งใจว่าจะมีอีกครั้งหนึ่งในงาน reception ค่ะ ตอนสิ้นปี
อืม
ตอนนี้ก็วันที่ได้คือวันที่ เก้า ธันวาคมค่ะ
อืมอืมอันนี้
ค่ะ
อันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีอะไรยังไง
คือ
เอ่อ ฤกษ์สะดวกด้วยค่ะ ใช่ค่ะ
เออตอนนี้วางแผนอะไรยังไงไปบ้าง
ตอนนี้วางวาง ไปถึงไหนแล้วคะ
ก็กำลังเตรียมงานอยู่ค่ะ อยู่ในขั้นของการเตรียมงาน
อืม
เหมือนเพิ่งจบอันแรกมาก็เลยยังแบบ เอ๊ะ เดี๋ยวนะจะเริ่มจากตรงไหนยังไงก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ก็กำลังอยู่ในการเตรียมงานดูสถานที่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เรามองวางไว้ยังไงบ้างพี่แบบจะเป็นงานแนวไหนหรือว่าจะต้องมีอะไรแบบพิเศษไหมอะไรอย่างงี้
อย่าง มีธีมมีอะไรไหม
คือจริงๆ อันนี้ค่อนข้างแบบฟรีสไตล์นิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ได้เน้นธีมอะไรก็อาจจะเป็นแบบสดใส colorful สวยงามตามสไตล์ของแต่ละคนอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าจะมีอะไรใน sequence อะไรบ้างในส่วนของงานเนี่ย เดี๋ยวก็กำลังกำลังคุยกับทางทีมอีกทีนึงค่ะ
อืม อืมอย่างครั้งที่แล้วเองพี่หมีเขาก็ลำบากใจเรื่องชุดอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างจะเยอะ
เรื่อง ชุดเขาบอกว่า
อ๋อ
ครั้งนี้ยังไงคะ
เราบอกว่าเราเบาแล้วแต่รอบนี้คือมันจะอ่าทวีคูณขึ้นไปไหม
เราเตรียมไว้กี่ชุด
เออ
ตั้งแต่ก้าวลงจากรถ
ตอนนี้ยังไม่เยอะ ตอนนี้ยังไม่เยอะ
<laughs> ตอนนี้
ตอนนี้ยัง
แต่อาจจะงอกขึ้นมา
อาจจะมีงอกขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็ได้รับเรียกว่าความเมตตาจากพี่ๆหลายๆท่านแหละที่แบบเรามีโอกาสได้ทำงานด้วยกันทุกคนก็น่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะใส่ให้ได้
เออ
ก็อยากจะเปลี่ยนให้ได้เนาะ
เออ
แล้วก็มีรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามกำลังกำลังอยู่ในช่วงของการเตรียมงานอยู่ค่ะ
เออ อืมอย่างชุด
จริงๆพอมันเป็นงาน outdoor อย่างเงี้ยมันต้องมีธีมไหมว่าต้องเป็นชุดแบบไหนอาจจะไม่ต้องฟูมากหรือว่า
เอ่อ อาจจะขึ้นอยู่กับ sequence ก่อนว่าเราจะทำอะไรบ้างตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ดูเหมือนแพนมีในหัวแล้วเนอะ
อะไรนะคะ
เหมือนแพนดูมีในหัวแล้วว่าจะใส่ชุดอะไรบ้าง
เอ่อ คร่าวๆ แต่ว่า <laughs>
อ่ะเขา
<laughs>
แต่แต่ไม่แต่ยังมันยังไม่ค่อยลงตัวค่ะ
เขา
เออตอนนี้ตอนนี้เท่าไหร่
ตอนนี้ประมาณสามค่ะ
เออซึ่งพี่หมีก็ต้องไป match กับเรา
พี่หมีก็ต้องพยายาม แต่ก็คงบอกว่าแพนอยากใส่กี่ชุดก็แล้วแต่พี่ก็ขอแบบที่พี่สบายตัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้
แต่ก็
เออ
ยค่ะ
น้อยกว่าแรกเพราะครั้งที่แล้วเจ็ดป่ะ
ครั้งที่แล้วแพนเจ็ดค่ะ
เออ
อันนี้
พี่หมีสองหรือสามประมาณนี้ค่ะ
อ่า
สบายใจแล้วเนอะ
พี่หมีน่าจะสบายใจกว่า <chuckles> ก็เดี๋ยวไปหาช่วงจังหวะเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คิดว่าเออคือครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ
อืม
แล้วเราก็เอ่อเรียกว่าแวดเขาเรียกไงดีใจที่มีโอกาสได้อยู่กับคนที่เรารักหรือคนที่อยู่กับเรามาในทุกๆช่วงเวลาค่ะ
อืม
ก็อยากจะมีโอกาสได้เออเหมือนได้แชร์สิ่งดีๆกันค่ะ
อืมพี่แพนมองภาพงานวันนั้นยังไงบ้างเพราะว่าคนก็แบบรักเราเยอะมากอะไรเงี้ยคนมันจะแบบโอ้โห
ค่ะ
คาดหวังดีกว่า
แน่นขนาดไหน
จริงๆเรียกว่าพยายามจะเก็บตกรายละเอียดต่างๆให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อะไรที่บางคนอาจจะบอกโอ๊ยจัดไปแล้วเรียบร้อยหรอ หรือไม่ไม่เห็นได้บอกกันอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆก็เตรียมตัวแล้วก็ตั้งใจว่าจะเป็นเป็นงานในช่วงสิ้นปีตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็เดี๋ยวจะรีบรีบทำทุกอย่างให้เรียบร้อย
จริงๆ
อ่า
ค่ะ
เราจะมีการแจ้งให้แขกทราบไหมครับว่าต้องแต่งธีมอะไร
เอ่อจริงๆในถ้าในการ์ดก็อาจจะมีบอกแต่ว่าถ้าบอกตอนนี้ก็คือ colorful เลยค่ะ
อ่า
สดใสสวยงามตามแต่แต่ละท่านได้เลยค่ะ
ยังไม่เจาะเนาะ
ยังไม่เจาะไม่เจาะก็เป็นเป็นอันนี้ได้เลย แต่ก็เป็นเป็นงานเย็นอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็สถานที่จริงๆก็เป็น indoor
อืม
ค่ะ ก็เลยคิดว่าเอ่อสวยงามตามแต่ละท่านได้เลยค่ะ
อ่ะอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันสำหรับความเซ็กซี่กับ Six Character ที่ออกมาหลายๆคนบอกโอ้โ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ ค่ะ
ในหนัง
ห
Six Character ค่ะโอ้นี่อยู่พร้อมโอ้พอดี
ที่เรา
ชุดมันแบบโอ้โห
ค่ะ
อย่างเงี้ย
โอ้โฮค่ะจริงค่ะ <laughs> ชุดเดียวทั้งเรื่องก็จริงๆแล้วเป็น Six Character เป็นภาพยนตร์ที่กำลังจะเข้าฉายในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้นะคะแล้วก็เป็นภาพยนตร์ของหม่อมน้อยค่ะหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลซึ่งก็เป็นเป็นโชคดีของแพนที่มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยซึ่งด้วยบทบาทเนี่ยจริงๆมันเป็นเป็นบทประพันธ์เอ่อจากอิตาลีค่ะครบร้อยปีพอดีแล้วที่หม่อมเอามาทำเป็นภาพยนตร์ในวันนี้ต้องบอกเป็นภาพยนตร์ที่ที่ชื่อไทยคือมายาพิศวงอะค่ะมันก็จะมีอะไรที่แบบให้คิดให้ซับซ้อนมีข้อคิดอะไรดีๆต่างๆแต่ก็ขับเคลื่อนด้วยตัวละครมากมายที่ที่อยู่ในในเรื่องเดียวกันเนี่ยนะคะก็อยากให้ลองติดตามดูซึ่งในเรื่อง character ของแพนก็จะเป็นแบบในเรื่องคือเป็นเป็นโสเภณีชั้นสูงอันนี้คือตามคำที่หม่อมพูดนะคะซึ่งเอ่อ character การแต่งตัวความมั่นใจวิธีการพูดทรงผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีความ period ในยุคนั้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออทุกคนอยากเป็น
อันนี้คือทำตามท่านั้นใช่ไหม
ทุกคนอยากเป็น
ดูมาแล้วมาดูมาแล้ว
อ๋อเป่าเทียนอะไรอย่างเงี้ยนิดนึง
เออ เออเออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรียกว่าเราใช้เวลาในการเตรียมตัวเตรียมงานเกือบปีกว่าที่เราจะได้เริ่มถ่ายทำค่ะ
พี่แพนเห็นว่ามันด้วย
ใช่ค่ะก็ภาพยนตร์เรื่อง Six Character รวมถึงโอ้เองก็ได้เข้าชิงที่เอ่อปูซานเอ่อ International Film Festival ค่ะซึ่งก็เราจะไปกันตอนเดือนตุลาคมนี้
อืม อืม อืมจริงภูมิใจขนาดไหนขนาดแบบหนังยังไม่เข้าตอนนี้มีรายชื่อแบบเข้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเหมือนเป็นกำลังใจของทีมงานและนักแสดงทุกคนอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเราเราทุกคนที่ทำงานต่างก็รู้ว่ากว่าที่เราจะเสร็จสมบูรณ์นะวันนี้ให้คุณผู้ชมได้ชมกันน่ะมันมีหลากหลายขั้นตอนต่างๆมากมายอะไรเงี้ยค่ะเราก็เรียกว่าดีใจในการทำงานภูมิใจในการทำงานชิ้นนี้ของเราก็อยากให้คนมีโอกาสได้รับชมค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ